ป่าช้าคือสถานที่สุดท้ายที่คนเป็นจะได้บอกลาคนตาย และคนตายจะได้เผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกับคนเป็น Five Star ขุดความกลัวสุดขีดไปกับ4เรื่องผวาสุดขั้วจากฝีมือ4ผู้กำกับสายสยอง ที่จะทำให้คุณหลอนกับป่าช้านับจากนี้ ไมค์ภณธฤตโชติกฤษดาโสพล ผู้ปลุกปั้นพี่นาคจนกลายเป็นตำนานภาพยนตร์ขวัญใจมหาชน ครั้งนี้ขอควบตำแหน่งโปรดิวเซอร์ทั้ง 4 เรื่อง และ comeback มากำกับปรากฏการณ์ฮาสยองป่าช้ากระเจิง ที่จะวัดความเป็นเพื่อนตายในตัวคุณกับต้องตาป่าช้าแตก
ห้ามปล่อยมือพี่นะ รู้ใช่ไหม
วุ้นทรงศักดิ์มงคลทอง
เราค่อยๆเหลือบไปว่าเราเห็นอะไรวะ
จาก School Tale The Series พาคุณไประทึกหนีตายแบบ non-stop ในป่าช้าผีตายโหงที่ไร้ทางออก ปกคลุมด้วยความพยาบาทจากวิญญาณอาฆาต ไล่หลังด้วยแก๊งค้ามนุษย์สุดอันตราย หลบทั้งผี หนีทั้งคน ถ้าหลีกไม่พ้นก็เตรียมตัวสู่ที่ชอบ เต๊ะศตวรรษเศรษฐกร เชิญคุณเหยียบย่างสู่รสชาติใหม่ที่หนังไทยไม่เคยเห็น ท่ามกลางความลึกลับในป่าช้าคริสเตียน ก่อนจะร้องขอปาฏิหาริย์จงระวัง เพราะคนที่ฟังคุณอยู่อาจไม่ใช่พระเจ้า เมื่อโกงตายก็ต้องจ่ายด้วยบาปจากอเวจีสุดสะพรึงใน Miracle และเต๋าอดิเรกโพทอง
แล้วก็เนี่ยส่งไปข้างล่าง
หนึ่งในผู้สร้างตำนานพี่นาคขอกระโดดมาลุยซัดแอคชั่นพันสยอง มันแบบท้าตาย ถ้าจะปกป้องครอบครัว ก็มีแต่ต้องอัดกำปั้น บุกฝ่าป่าช้าสุดเฮี้ยน เพื่อเผชิญหน้าปีศาจจากตำนานอิสลาม ยิน สี่เรื่องสี่หลอน จากสตูดิโอผู้สร้างพี่นาคและพนอ สู่สถานที่ที่คนตายรอต้อนรับคนเป็น แต่พวกมันจะไม่ให้คุณออกไปเป็นๆสี่ป่าช้า 10 เมษาผวาทุกโรง